นี่คือเส้นทางและเป้าหมายของ Awakened The Ascendant Master Collective พร เราคือไทมัส เราคือส่วนรวมของปรมาจารย์ที่ขึ้นไป เราตื่นในตัวคุณ อะไรคือเจ้านาย เมื่อคุณให้ความสำคัญกับเรา สิ่งที่คุณเห็นในตัวเรา คุณจะต้องสามารถที่จะเห็นมันภายในตัวคุณเอง มิฉะนั้นคุณจะไม่ประทับใจจากเราใดๆ ในฐานะบุคคลที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่นบนโลก เมื่อคุณสะท้อนพลังงานของเรา เหมือนกับส่วนนี้ เหมือนกับส่วนรวมนี้ในตอนนี้ คุณยังสังเกตเห็นว่า คุณได้บูรณาการในตัวเองมากน้อยเพียงใด ส่วนหนึ่งของวิธีแห่งความชำนาญสำหรับพวกคุณทุกคน คือการจดจำตัวตนอื่นๆ ของคุณทั้งหมด นี่คือวิธีที่คุณกลายเป็นตัวเองที่เหนือกว่าในเนื้อหนัง อนุญาตให้มีการรวมชีวิตอื่นๆทั้งหมดของคุณ และคุณจะสมบูรณ์ ปฏิบัติงานมากขึ้นในฐานะส่วนรวม ในฐานะที่เป็นหลายมิติ ในฐานะคนที่รู้จักธรรมชาติ อันไม่มีที่สิ้นสุดและนิรันดร์ของตัวเอง ดังนั้นคุณจึงไม่ยึดติดกับตัวตนที่มีจำกัด และจำกัดอีกต่อไป และดังนั้น เมื่อคุณก้าวข้าม แนวคิดของตัวเอง ที่คุณมีคุณ ให้จุดเข้าใช้งานตัวเองเพื่อรู้จักตัวเอง ในฐานะแหล่งที่มา รู้จักตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัด และนี่คือหลักสูตร นี่คือเส้นทางที่คุณเลือกเอง ที่จะตื่นตัวในชีวิตนี้ มีอะไรมากมายที่จะได้รับจากพวกคุณทุกคน ในการยอมรับว่า คุณกำลังทำสิ่งนี้ และทำได้ดี การปล่อยวางความคิดนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ที่ควรทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ จนถึงจุดนี้ ที่คุณค้นพบตัวเองในตอนนี้ เมื่อคุณทำให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ จากนั้นคุณก็เข้ากับคนอื่นๆทั้งหมด และแม้แต่ตัวเองในอดีต ในชีวิตนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อคุณสร้างสันติภาพกับเด็กห้าขวบ ที่คุณเคยเป็น และเด็กสิบขวบ ที่คุณเคยเป็น และเด็กสิบห้าขวบ คุณบูรณาการด้านเหล่านั้นของตัวคุณเองในปัจจุบัน และกลายเป็นบูรณาการมากขึ้น เต็มสมบูรณ์มากขึ้น และสมบูรณ์มากขึ้น กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญมากขึ้นในปัจจุบัน ฉันจัดคุณให้มากขึ้น กับคนที่ได้รับการพิจารณาว่าเป็นเจ้านาย เรารู้ว่าการเดินทางนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย และมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณทุกคน และเรารู้เรื่องนี้ เพราะเราอาศัยอยู่บนโลกนี้ในร่างกายสามมิติอีกครั้ง การชื่นชมของคุณที่มีต่อเรา แสดงให้เห็นถึงตัวคุณเอง และสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ และในขณะที่คุณชื่นชมธรรมชาติ อนันต์นิรันดร์ และจิตวิญญาณของคุณ ผสานมันเข้ากับธรรมชาติ ทางกายภาพในร่างกาย ซึ่งยังมีที่อยู่ในแหล่งที่มา และคุณมีมากกว่าความสามารถในการเติมเต็มโลกทั้งสองใบนั้น ทั้งทางกายภาพ และทางกายภาพ วัสดุและทางจิตวิญญาณ และคุณสามารถใช้ชีวิตของคุณเป็นตัวอย่างของผู้ประสบความสำเร็จ โดยไม่ต้องเสียสละเช่น โดยไม่ต้องเสียสละเช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องเสียสละทางกายภาพ เพื่อให้เกียรติคนที่ไม่ใช่ทางกายภาพ คุณไม่จำเป็นต้องใช้วัตถุน้อยลง เพื่อเป็นจิตวิญญาณมากขึ้น เป็นได้ทุกอย่าง และมีทุกอย่าง เพราะถูกสร้างมาให้มีประสบการณ์ และผู้ที่รู้ว่าสิ่งนี้สามารถนำชีวิตทางกายภาพที่สวยงาม ในขณะที่รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร เป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ และคุณจะเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น และมีผลกระทบที่มากขึ้น และคุณจะแสดงอิทธิพลของคุณ เมื่อคุณสามารถผสมผสานโลก รวมตัวเอง และกลายเป็นของคุณ เวอร์ชั่นของตัวเองใน ไทมัส The Collective of Ascended Master เรารักมัน เมื่อคุณทุกคนอยู่ในระดับของเรา และเรารู้ว่า เป้าหมายของคุณคือการควบคุมชีวิตนี้ แค่นั้นสำหรับตอนนี้ เราคือไทมัส เราเป็นส่วนรวมของเจ้านายที่ขึ้นสู่ และเราอยู่ท่ามกลางพวกคุณเสมอ โดย เอนโซ พาโรบา